ายการอะไรคะอีกหนึ่งอีกหนึ่งวันอเอาจริเป็นรายการวอล์ก <c oughs> พาเรามาถ่ายรูปนะคะพาเรามาถ่ายรูปคะ่ะนี่คะ่ะ three two o ตัวเลขแรกงาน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 เฮ้ย <c oughs> มันเห็นสิวถ่าย เพนจะเดินมาเล็กจะฝันตัวเล็กๆปาชมพูอ่เป็นกระจับอ้ยเธอตรงตรงสเปกไม่ได้ลายเพพี่ไม่กลับดู The d a n c าลิมเชคกินโบเดียวในปอดเกลับ o e t o h Let's Go ้าไปดิไปดาตอนนี้เรามาซ้อมถ่ายชุดคุยกัแบบมีปกเฉยๆเดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปดูสถานการณ์ที่มหาลัยกันนะคะว่า เป็นยังไงเดียด๋วยวไปเจอกันที่นู่นจ้าโปรเฟิชันอลปเฮ้ Who cares what the world's gonna say Cause you know they're gonna say it anyway Maybe. i don't know. You just know There is something in your eyes that brings me home Cause when come there's love Don't himself. let go oh, on, And the city outside oh, starts to sing <laughs> แต่งเวทีแต่งเิธีเี๋วลบมา่อน น้ำเดอ้อน้องเพื่อเดอ้อค่ปริญญามือนี้เนาะขอให้ได้งานไวๆเจอดงานที่หักแหลกได้เงินเดือนหลายๆเดอ้อสบายดี